สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเอฟซีเบอร์สกูทุกคนน้องพี่น้องทักทายยำขำเด้อยวม่เด้อพักกลับมาแต่หน้าเบิ้งสภาพหนนะน่าก็ยังไม่ทันละอาบเด้อพี่น้องอย่าเผาตื่นนะแสแหลเนาะเข่ามาแต่หน้าหนึ่งเข่าหนึ่งหน้าพักกันแล้วน้องมันนี่มีไงป๊อกคอนสีมาเฮ็ดกินเนาะพากเข่าขวดนั่นมีไงป๊อกคือเก่าแหละพี่น้องไอ้มีไงป๊อกเป็นเป็นเซฟเก่าพันว่าสิพัดพักบงใส่หมูนี่ยเมื่อวานนี้มีตลาดนัดเนาะพี่น้องมาพันไปซื้อหมูไหวน้องไปในโรงคิดไปซ่องแท้หม่อไล้เนาะ เกี่ยวเขาอายุหายุนาคือเกา่าหรอพี่น้องพาก,กันลุอยเนาะยังบ่แล้วก้าวาประมาณอีกสองสามมือขึ้นหนาสิแล้วเนาะพี่น้องพราว่าขับแรงเข้าบ,ด,าบดีเกี่ยวเลยพี่น้องหาบไก่เนะาะหอดียุดไปเนาะมีแต่เกี่ยวแต่ตอนเสานะร์เนาะตอนแรงก็พากันหาบเพื่อหาบแล่าก็คำพี่น้องเข้าหาบไก่เนาะเพื่อสีเพื่อสีฮอดหาบขึ้นนู่นใส่อยยีกพี่น้องเพื่อสีแก้มกรองอยุหน้าแข้มบานอีกเนาะก็เลยบดีเกี่ยวเนาะมันคำก่อนเนาะมีแต่เกี่ยวแต่ยามเสาร์เนาะ นานแหละเนาะคนเท่ากับบนไลน์เนาะทีมงานเท่ากับไปเกี่ยวเขาคือกันเนาะยังบม่ทันเละแล้วเนาะอันนี้คือหมูสามซันไม่ไป๊อกเนาะเพิ่นซื้อโลหนึ่งหมูว่าอันนี้นะนี่เพิ่นหัก่นหักเอาออกมาเห็ดแบเบิร์ดพี่เนาะมาไบบเห็ดหมื่นหนาะกินบบเบิร์ดเขาบอกว่าเหมือดใส่กันกับพักบุงพร้อมเนาะเพิ่นซื้อพักบุงมานึ่งสามซันสามซันเมนูพัดเด้อจ้าอ่ะเพิ่นสีซอยเนาะ เซฟกับมีไอป๊อกคือเก่าแล้วเป็นเฮ็ดไหวเนาะกับหายสไลด์เฮ็ดคือสิปูปูปลาปลาแ้่พี่น้องเพิ่มสิเหลวพี่น้องก็ะหูเนาะว่าสไลด์กินรสจัดเนาะอันนี้อีกอย่างนึงมีไอป๊อกคนมาเฮ็ดกินเพิ่มสีเฮ็ดเองเพคนไอ้ีกแหละมีไอป๊อกคนว่ะสามสันหมูอสามสันถอดไข่ดาวพรอมป่แม่ฮะมาถอดบ่ เอาเบร์เตาะกาไหวเห็ดกินมือนะมือนี้คงกินถ้ามีไลน์เนาะพี่เนาะป้ามึงนะสามสัตว์อ่ะซรอยมีเขาอีกไ่มเนี่ยดูแว้งมันเลยกว่าผันกระดุ <laughs> สุดพันกระดูกไกลเะพี่น้องมันเหง่ปันไดมั้งกะเขาเลยปากมันแหวงเลยอะอ่าอ,อ,อยเสียอีกเนาะเขามากจนคำแลวพี่น้องเลยมนันนี่ลุยเกี่ยวเขาคือเก่าเลยยนะ ซุ่มสแสลงยังบ่ทันแล้วเนาะกินไดแบบผ่อนบ่เป็นหยังน,น,นอนกินแล้วนอนก <c oughs> ้าวอีกประมาณสองสามหมื่นนา,นาสิแล้วเนาะมือ้ออื่นสิผ่านเนาะจังหวะยังให้ไงให้หนึ่งม,มื้ออื่นมียาปอกทามาสิผ่านมันกับ,บางไฮมันกัมีหญ้าพร้อมเลยพี่น้องมันก็เลยสาไปนําเนาะนี่้านเนาะ นีเบิแลเบิมือนเบิตนะล่าเต้มีเฉพาะว่าซอยบิวัาซอยเบิเนคนว่าอาก็ซอยเบิรก้าววากินเบิเนี่ยหัดพนะักบ่ง เหกแม่เฮียไปแล้วตอนนหนเจ้าคืนมาใส่คือเก่าเสียดายแห้งด้วยพี่น้องเอ้ยโล้นหนึ่งชนิดกับแม่จะเสิร์นบอเงินเหล่าก็ได้ลูกแปดซีบลอยกบบาทพี่น้องลอยหาซีบลอยหุกซีบผลกาจะประมาณนั้นละเงินบาทบกคงที เฮ้ยโมก็เองล็พี่น้องเฮ้ยอาหารอยู่ลำยังกับแพงพี่น้องเครื่องค้องกับแพงเงินสดอันนั้นเอาไว้เฮ็ดกินมื่อน่ะเป็นเนื้อไม้อีโนที่ใหญ่คนหามาให้จัมโบเพิ่นไปแบบเนื้อเนาะไปเบื้องงานอ่าพี่น้องเพิ่นท่าลุดลมท่าลุดลมเมสันี่ไนนะท่าลุดลมเนาะพี่น้องสิไปเวียก์ลำมาตัดนะ จำโบขึ้นไปเบิงเนอใหญ่พันมาแต่นาพันก็เลยอ,อนามายัยมาไหวให้แก่เนาะพักบงจ้ามันสตาร์ทพักบงพักบงข้าวหลางเรียบร้อยแนละ้วเนาะอ่อนออเมียปอกซื้อมาเพันกระหล่างไว้เลยมันก็เอาเข้าตู้เย็นเนาะซื้อมาวานนะันนี้งานพัดโดนๆเถือ่ <c oughs> อแบบ <c oughs> มูมีแต่เจีย๋ยเนาะแบบเดาแบบเดาเมตาเจี๋ย ตาเกี่ยวทัวทัวทัวลันเต่าน,ะน<อ>่ะแบบได้ทัวอันนี้นี่แหละทัวกระใายเป็นขวดนี่นบ,บูจกัก<อ>จักก็พักะบ,บอกพัดพัดกระสุนตาเจียวต่าเจียวต่าเจียวเป็นเพชรต่าเจียวพี่น้องใช่ไหมหูจักพ่อบอกเรื่องอะไรเรื่องที่ใส่เอ็กพ่อพ่อพ่อทด้ใส่ใส่โบเบิร์ตเนาะพี่น้องไปพัดมือหนาหน้าเพราะว่ามูฮะกันยังนี่เนาะเอาไว้อินนั่นน่ะดิ เฮ็ดซ yeah. ุกิกิ่นเนยไว้เฮ็ดซุกิกินเนยปอกผลมาเนี่ยนี่ยง่ายเลยหลังจากซอยพักบงแล้วมีเนยปอกผลสิ่งมาเตรียมเครื่องเคียงผนไว้ก่อนเนาะประจิตตั้มมาพีกหาไว้ฮะเพ็ดได้ไหมได้พริกขนาดเนาะแล้วเตะหรือว่าสีซอยมกพริกดิบพัดใส่เลยอ่ะซอยพริกดิบใส่กระดาษแม่มุมจำบายกว่าพริกแห้งจะมันหยาบเอาเอามาแตล หรือว่าสีต่าบ่คําดูกับต่ำ <laughs> เลือกบ่ถือเลยตอนนี้มีทั้งพริกดิบพริกขาวพี่เนาะอะไรทีมบมกพริกดิบใส่เป็นนวยน้ำใส่บัวรายสพี่เนสะใส่เบอร์ทั้งสองอย่างทิมบักพริกดิบจะจกคว้ใส่พริกขาวใส่พี่นพ้นอง หน้าที่มักบากาพริกทิปคนเราผ้าใส่พริกหาวนะแต่มันมุนได้ยอมเอยเอาพริกกันยากเนียอ่ะมึง่างแงตามมเอคือขอตังจากตับมาพริกแล้วมีเงป้อพันสิครังหมอนอา่ะอ้าว หมอใจเย็นนะห, <laughs> หมอใจเย็นนะพี่น้องอันนี้ห <laughs> มอใจเย็นคือวันนั่นหัวนั่นหัวนะพี่น้องเพคือหมออีกคาดอ่ะใส่น้ำมันลงไป <laughs> ยแมมมไปยมลงก่ <laughs> อนอ่ะเพิ่นมาขูดหมักพริกเพิ่นตำไว้แยมลงก,ก่อนจะอย่าเพักแยมลงก่อนอืปรุงเส้นปรุงเส้นก่อนก็ได้อ่าง <c oughs> ไปเสียพักเทียม ว่าห้อมได้ส่ะแช่มล้างวะเอาปลาเคียมลงก่อนมาเอาเอาตะใดก่อนอ่ไสิเอาปลาเคียมลงก่อนด้วจ้าเซฟวะจวดวะเอาดูหอยปาหอยอีเด้อ มันขึ้นลายอยางเงียหอมอ่ะลายลายน้อยเกิดเซฟใส่โอ้ยแม่หมูสล,ลายอยู่ยาวแหละหมูสจะขึ้นลายอยู่ยอ่ะหมักพริกพริกปนพริกอันนั้นจใช่ไหมใส่เป็นหน่วยเลยบอกใส่เป็นหน่วยอยีพกพอกัรแล้วเนาะแล้วหมักการพ่อยายหมักกัดพริกดิบเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้หอมผักเทียมเด้อ กินมักพริกกเริ่มตีดังเขามากมอสีจามแล้วพี่น้องเอ้ยนี่อ่ะ,ะหัวหอมใหญ่ผักเทียมมักพริกถ้าตำมูเมืบบม่อนี้บ่มีไข่ดาวด้วยจ้ะเมียเปราคนเราบะเตาะจยังจะเิ่อ่ะไว้ติดกินเมือนนะอ่ะใส่หมูล,ลงไป สามสิบแป,ปาทางเสียงพี่น้องน้ยินอยู่บอก <c oughs> พี่น้องน้ยินเสียงอยู่บ่เขาไก่ไล่เ <c oughs> ขาไก่ไล่เนี่บ <c oughs> ยบอกว่ายังไงพี่น้องยำหมูสุกแล้วห้าจังอันนี้ลงเนาะเครื่องปรุงจะได้หไหมให้มันแย่มาก่อนให้มันสุกซะก่อนเนาะ ม้สุขะใส่เครื่องปรุงใสพักส่วงเนาะน้ำมันะอกนะ่ำดาหาห้ถอดจอนเมวสามแาน่ำอย่าใหา้มันต่อตออตอนน้ำมันลงใส่เครื่องปรุงเด้อพี่น้องซื้รถคงนัวสไลายนสสีย่สสแสบน้อยสบายน้อยรถดีกับใสอีก้อพี่น้องเพราว่สาสิแงบี่เสพไยลดูไหม สละเอ็มนะ <c oughs> เค็มได้เอาน้ำตาลคนเล่น้ำผึ้งใส่ไปเองเ้อยน้ำมันแปะใส่ได้เ <c oughs> สียงอะไรพี่เนาะน้ำมันหอยหวดเนาะน้ำมันหอย ใส่เถิงรถดีใส่เถิงน้ำมันหอยใส่เบ็ดตกยางพักได้ไหมน้องมาพักเด้อเห่านเป็นผู้ซอยลูกโดดด้วยอะไรน่ะเสีามาให้อ่ะใส่ลงก่อนพักอ้กินพักอ้พี่น้องมาเอาหมกขี้อีกก้อนเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ยายเป็นมักกัดเด้อก็จะใส่เป็นก้อนทักสองสามหน่อยแม่เอานาด้ยใช่หรือเ่เอาหนามใส่หนามด้วยพี่น้องเพราะว่าพัดนี่มักชุนแฉะหมักใส่หนามรายเนาะก็มันตักหลาดเขามักแบบมีหนามไม่ร้ายนะพี่น้องหอหลาดเขามัก หนามันตักหลาดเขานะ้าเนาะฉ่ำเยิ่เลย <c oughs> มีปอกใส่น้นาเศร้าจวดเลยเพืะนะ่อนเนาะอ่าใส่อีกพัดเนี่ยพี่น้องมัร์กหนามลายแนละ้วมันนวดนหนามนาม,นามันตักหลาดเข้าซุ่มเสลีซุ่มเสลี่ยม,มาร์กแบบนี้เนาะโมเมนต์ทักบ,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 บุกไห้แดรนเลยโมเมนต์ทักบ,บ,บุกไห้แดรอยู่ลูกแค่ได้พี่น้องไห้หอบบนลูก่่ออยยูมม้ หมอจะเย็นหมอจะเย็นแน่พี่น้องหมอจะหอนม่มีหดหูหมอจะหดด้วยป้าพดแล้วพี่น้องบงึงซีซันหนาตาเนี่ยป้าคนไปเอาถั่วมาเตรียมแล้วเนาะซีิ๊มเราบอกแม่มาซีอิงด้วยซีซันหนาตาไปด้กินบอกพี่น้อง โดสะเนาะเบิ่งตอนปุ้งรสว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บกับพี่น้องใส่ทุกอย่างที่ควงนะโดสะก็ได้ว่าน่ะอ่ะซิมดูซิมกับแซ่บซิมกับแซ่บเด้สื้อมนนี่ซิเพิ่นจะได้แซ่บบ่แซ่บก็ออ่าอ่ะมาเบิ่งตอนตัก หนวกเยโ,โ,โยกพี่น้องเบิ่งตอนใส่แป้งหนวดดีกว่าอ่ามีลูกตัวยพรอมะไว้ให้พญายผนกัดนี่ป้าพัดผับกบกนะใส่หม,สมสสงงสูสามสันแต่แสะพญายผนว่ะสรุปโดยเจ้าพออยู่ได้พอสามสี่หน่วยนี่เนาะมาไข่หมอห้ามพี่น้องอันนี้คือสเสละวพุ้งขาวไวน้นอนพุ้งขาเจ้า หมอกอะพี่น้องใส่งานมันหลายปีละมีเงี้ยป๊อปคนเราตั้งแต่ซูนมแสลงถ้าลราเกิดประมาณต่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเพิ่นน้ำว่าน้ำพี่น้องโอ้ดีดีสะจนซูนมแสลงอายุสาวกว่าปีแล้วพี่น้องตักเด้อพี่น้องนี่หมอห้องขาวลุ่นเก่าเก่าหาผนเนื้อหนึเนื้อ tận vì cầu hà mình nhảy phao qua tận tế, về sao việc ngàn như cũng thèm các phần nhảy phần qua ông ma nam thì nòng xài đại họ thảo cùng ngồi mất cả hãy pho sa ha anh nói đưa ha ông bà lang rồi sống buồn nội hai chị <laughs> một bữa chẳng tác mày พอมาเดอพี่นอกมึงนี่เมนูพักกินขขาวจ้าเด้อมื่อนี้เด้พอลูกโดน, <c oughs> ดโดน่ะนี่นี่นี่พ<ะ>ญายิ่พนมกัดอันนี้ละแต่เพรนนะ่ะเขากินเบริร์ดกับปีสีแจวเพียเนาะจำโบอุ่นมากินอ่ะจำโบกินข้าจ้าเอาเบลเอาเบได้คนน่ะกินข้าเนี้ยพอมา มาข่า้เชียเพนวาบกคอยมาขจ่าปันได้เล่าใส่ซีนวยโูลูกโดนมาเด้อพี่น้องมาเด้อกินเขาแรกน้ากันสะแลยังบ่ท่าลอาบน้าซะบบเบืองก็ยังมือก่องน้ํามุมแหงเลยมาเด้อมาเด้ออ้าวกินเขาไม่ล่ะเฮาครกินข้าไม่ถ้าใค้กินเขาไม่ไม่เนาะขจ่ายังเป็นเขาเกาอเดาอพี่น้องแต่ปีกายซีไหวเพราะว่าเฮือนสแลบ่คอย มากินข่าเจ้าปันไดน้เนาะสรลา์เขากินแต่ค่นี้กินข่าเจ้าวข้าเดียวกอยาพี่น้องมัน <c oughs> ดลกมาข้าเดียวกบยามันลเลอเนี่ยแบบจมูกกับบวคอยมาก,ก็นนาแล<พ>้วเหลืองพัดเหลืองยังเหลืองมาข้าจ้ากินข้าจ้าวดูกับมีแต่สลดก็มีไอป๊อกสไลา์อา<ช>้าวมีไอ้ป๊อก,อกด้วยมันจะกินกันแล้แม่จะจังอายนะ วันนี้สล่ะสึกกระแลมหายเพลินพี่นาะกระแลมก็ยุ่งปังฉนี้นาลงมาเนาะวันนี้เนาะมันถูกว่มีก้เจาลงมามันมากินพักมากถึได้พี่นนองเอยนี้นหมากินพักินข้าวเจ้าัให้ลงบ่อาีมงด้วยบ่มีไปอกเนี่อยากกินรสจัดนเด้อแบบเดียวก็มีเาแี้กินเดียวก็เน่าเลยกินกลทวน ตา,ตามหมกทัวร์ตามุ่งกับเขากันเหมือน,นกันแหล้วเหมือนกระยาดท้องลงไวมจมโบว่ากินข้าวเจ้ามันมาอ,อยู่ท้องดนพคนนะกินกระเดียวกับยาดกินลงไปสม,ออม, <laughs> มุนนึงอยากกินเขายิ่งอยากจมโบว์ พี่น้องหลังจากกินเขากินน้ำแล้วบัดนี้เสเลสิขอโตไปหาอาบนา้ำก็เน,นาะเพราะว่าน้ำทัะเลอาบเนาสนะสเลสคนสุดท้ายมูเน,นาะอาบนา้ำเพราะว่าแต่ละคนมาเอาขาั้วเข่าพูอใหญ่เป็นกลุเมมันกะอาบน้ำเนาะจมโบมาเป็นกะอาบนา้ำสเลสย,ยังหน,านางึ่งข่าวนึงน้ำเพื่อเสีเ่ยงเนาะกัมาถ่ถา,ายคลิปน้ำเยาะปอกเนาะมีปอกมัน,อ,น,น,ามมนอาบก่อนเมันกะออกมาเห็ดกินเนาะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิร์ดเากินเขากินน้ำแล้วกับถ่าอาบบัดเดียวเนาะโอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สเลสิฝากไว้ซัมนี้เนาะ ไปพอกันมาคลิปหนาเนาะถามมากลายลืมก็ไลค์ก็แชก์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซะแหละคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบายสวัสดี